รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟ รายการที่พาคุณผู้ชมมารับรู้และเข้าใจเรื่องราวของพลังงานไฟฟ้าอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะพี่เอ๋
ครับ
เมื่อวันก่อนนะคะ มีโอกาสได้เห็นโฆษณาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็มีการพูดถึงฉลากของแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศ ฉลากประหยัดไฟ
ครับ ครับ
แล้วพูดถึงฉลากว่า SEER
ครับ
คืออะไรคะพี่เอ๋
มันคือวิธีการวัดเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ
แบบมีฤดูกาลซึ่งจริงๆระบบปรับอากาศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฤดูกาลอยู่แล้ว
อ๋อฤดูร้อนอาจจะทำงานหนักหน่อยอะไรประมาณนั้น
ใช่แล้วคราวนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการคำนวณใหม่สุดยอด
โอเค ค่ะ สุดยอดยังไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอเค ไปค่ะ <chuckles>
ไป
ต่างครับเพราะว่าหน้าร้อนมันต้องทำงานหนักขึ้นเปิดเยอะขึ้นเลยแล้วมันก็เลยเปลืองไฟมากกว่าเดิม
คิดว่าน่าจะแตกต่างกันนะคะเพราะว่าหน้าร้อนแอร์น่าจะทำงานหนักเพราะอากาศมันร้อนมากอะไรอย่างงี้ส่วนหน้าหนาวน่าจะแบบอุณหภูมิมันน่าจะใกล้เคียงกับที่ตั้งไว้อะไรอย่างงี้แอร์ก็ไม่อาจจะไม่ตัดบ่อยหรือเปล่า
ก็น่าจะต่างกันนะครับเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิก็น่าจะสูงกว่าแล้วก็ทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
น่าจะแตกต่างครับคิดว่าหน้าร้อนไอตัวคอมเพรสเซอร์มันจะทำงานหนักกว่าครับ
มันก็ต้องแตกต่างครับหน้าร้อนต้องแพงกว่าเพราะว่าคอมมันทำงานหนักกว่า ครับผม อันนี้ผมตอบแบบ เดาๆนะแต่ว่าน่าจะใช่แหละครับ
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะพี่เอ๋ฉลากประหยัดไฟทำไมจะต้องมีตามฤดูกาลแล้วที่เห็นตามโฆษณาเนี่ยก็คือเขาพูดว่า
ครับ
SEER
ครับเป็นฉลากประหยัดไฟ
ตามฤดู
ตามฤดูกาล
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราทำกับเครื่องปรับอากาศก็คือแอร์นี่แหละ
ค่ะ อือฮึ
ทำไมต้องทำกับแอร์
ทำไม
ก็เพราะว่าโดยปกติการทำงานของแอร์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเยอะมาก
ค่ะ อ๋อ
เช่น บ้านคุณผู้ชมถ้าเกิดหน้าร้อนเป็นไง
ช่วงไหนร้อนๆก็จะเปลืองแอร์เยอะก็เลยเหมือนแปลว่าตามฤดูกาลก็เลยอ่ะโอเคตรงไปที่แอร์
โอ้โห ถ้า ใช่ครับที่เราใช้อยู่ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ER
EER แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น SEER
แบบเป็น SER
EER คืออะไรคะ
ก็คือประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศมีวิธีการทดสอบแบบหนึ่ง
อ่าฮะ อือฮึ
มีมาตรฐานรองรับเรียบร้อยเลย
แบบหนึ่ง
โดยที่ condition ก็เรียก condition วิธีการตรวจวัดเนี่ยก็เป็นค่าค่าหนึ่ง
ค่ะ
อุณหภูมิภายนอกค่าเดียว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใหม่แต่ละฤดูเราก็ไม่เหมือนกันหรือว่า
ถูกไหม ถูกต้องแต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องปรับอากาศได้พัฒนาเป็นระบบอินเวอร์เตอร์
อือฮึ
ซึ่งการทำงานอินเวอร์เตอร์กับ fixed speed เนี่ยต่างกัน
ค่ะ
เดี๋ยวดูกราฟของการทำงานแบบ
อือฮึ
fixed speed
อือฮึ
สมมุติมันก็มีการตัดต่อเป็นเลื่อยอ่ะเป็นเลื่อยเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดินอันนั้นคือแบบ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
fixed speed
อือฮึ
นะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์
ค่ะ
เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมิมันได้มันไม่ตัดแต่มันลดความเร็วรอบมันกินกระแสน้อยลง
อือฮึ อืม
ใช้กำลังไฟฟ้าน้อยลง
คือ ถ้าพูดง่ายๆแบบบ้านๆนะแพลจะรู้สึกเหมือนแอร์สมัยก่อนมันจะได้ยินเสียง แล้วอยู่ดีๆมันหยุดอ่ะแล้วขึ้นใหม่แต่สมัยนี้แอร์ใหม่ๆจะไม่เป็นแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์นะถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ไม่เป็น
ค่ะจะไม่ค่อยเป็นจะเป็น
เดินตลอด
เดินตลอด
ในเบื้องต้นประสิทธิภาพพลังงานของเครื่องปรับอากาศเนี่ยขึ้นกับอุณหภูมิภายนอกนั่นหมายความว่าถ้าอุณหภูมิภายนอกสูงก็คืออากาศร้อนมากๆเนี่ยประสิทธิภาพด้านพลังงานของแอร์เนี่ยจะต่ำถ้าอุณหภูมิภายนอกต่ำหมายว่าอากาศเนี่ยเย็นสบายเนี่ยก็คือประสิทธิภาพด้านพลังงานเนี่ย ของเขาจะสูงการทดสอบประสิทธิภาพพลังงานของแอร์ใช้แบบ EER เนี่ยก็คือความสามารถในการทำความเย็นนะครับหน่วยเป็น BTU ต่อชั่วโมงเนี่ยหารด้วยค่ากำลังไฟฟ้าที่ใช้หน่วยเป็นวัตต์อันนี้คือค่า EER เมื่อกี้เราคุยเรื่องอุณหภูมิภายนอกแล้วการทดสอบค่า EER เนี่ยเราใช้ค่าอุณหภูมิภายนอกเท่ากับ35องศาเซลเซียสซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ค่าคงที่ถูกไหมครับคุณผู้ชมกลางวันเนี่ยก็จะร้อนกลางคืนก็จะเย็นหน่อยนะครับถ้าหน้าร้อนก็ยิ่งร้อนหนักเข้าไปใหญ่ถ้าหน้าฝนหน้าหนาวก็อุณหภูมิก็จะต่ำลงมาเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเนี่ยมันจะแปรผันตามช่วงเวลาและฤดูกาลแต่การทดสอบ ER แบบเดิมที่เราใช้เนี่ยเราใช้ค่าคงที่ที่35องศาเซลเซียสซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สะท้อนสภาพความเป็นจริงของสภาพอากาศภายนอกนะครับ ดังนั้นนะครับในระดับนานาชาติเนี่ยก็เลยพัฒนามาตรฐานการทดสอบการหาค่าประสิทธิภาพพลังงานของแอร์ขึ้นมาแบบใหม่ที่เราเรียกว่า SEER หรือประสิทธิภาพพลังงานของเครื่องปรับอากาศตามฤดูกาลนั่นเองนะครับซึ่งการทดสอบแบบ SEER เนี่ยเขาจะทดสอบตั้งแต่อุณหภูมิภายนอกตั้งแต่ 21 องศาเซลเซียสถึง 35 องศาเซลเซียส คุณผู้ชมสงสัยว่าอ้าวแล้วเวลาที่ใช้มันเท่าไหร่ล่ะเพราะแต่ละวันอุณหภูมิ 21 องศาเซลเซียสไม่รู้กี่ชั่วโมง 22 องศาเซลเซียสไม่รู้กี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นตามมาตรฐานสากลเนี่ยกำหนดว่าให้อุณหภูมิ 21 องศาเซลเซียสเนี่ยเท่ากับ 100 ชั่วโมง 22 องศาเซลเซียสเนี่ย 139 ชั่วโมง 23 องศาเซลเซียสเนี่ย 165 ชั่วโมง จนถึง 35 องศาเซลเซียสเลยนะครับมีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอุณหภูมิภายนอกเนี่ยจะกำหนดด้วยเวลาและอุณหภูมิตามมาตรฐานสากลนี้นะครับนี่คือรายละเอียดที่เราควรจะทราบกันสรุปว่าการทดสอบแบบ SEER เนี่ยนะครับมันสามารถสะท้อนประสิทธิภาพด้านพลังงานของเครื่องปรับอากาศได้ดีกว่าแม่นยำกว่าการทดสอบแบบ EER นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้ใช้แล้วในปี 2558 นะครับโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณข้อมูลจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรามาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
คุยกันมาขนาดนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นภาพแบบเปรียบเทียบละค่ะพี่เอ๋เพราะว่าบางทีเราไปเห็นฉลากเงี้ยเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเราก็เอ๊ะอันไหนคืออันเก่าอันไหนคืออันใหม่
ครับ ครับ
ขอดูเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลย
นี่
ดูนะ
ผิดด้านค่ะแฮ่แฮ่
ไม่ใช่ <laughs> เอาก็เราจะดูไม่เหรอ
พี่เอ๋คะพี่เอ๋เป็นคนตลกค่ะนี่นะคะแบบทางนี้คือแบบ
ครับ ER ธรรมดาเขาจะบอกด้วยนะ
ER แบบเก่าอะ
fixed speed fixed speed คือมีการ on off สมมติว่าอุณหภูมิภายในห้องได้ปุ๊บคอมเพรสเซอร์ตัดจึ้ง
อ่ะฮะ ก็เป็นหยุดเสียงหยุดเสียง <laughs> อันนี้คือแบบเก่าแล้วคำว่า EER ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเขียนชัดเจนว่า
หยุดเสียงหยุดเสียง ครับ ใช่แล้ว
fixed speed ตรงนี้
ใช่แล้ว
นะคะแต่ว่านี้คือแบบที่2
SEER อยู่ตรงนี้
SEER ตรงนี้แล้วก็เขียนชัดเจนว่า inverter
Inverter เหมือนกัน
ถ้ามองผ่านๆเพราะว่ามองไม่ออก
ตอนออกแบบฉลากเนี่ยเฉพาะสีเนี่ยเถียงกันเป็นเดือน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
กว้างยาวสูงฉลากครับคุณผู้ชมไอเฉดสีของสีเขียวเนี่ยต้องสีนั้นสีนี้ทำกันอย่างนั้น
โอเคโอเค
เบอร์ 5ต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือมันมีรายละเอียดเยอะเพราะฉะนั้นใช้ของเดิมมาดีแล้วเพียงแต่สังเกตให้เหตุเท่านั้นเองว่าอ๋อมันเป็น SEER นะ
อ่ะ อือฮึ เป็นแบบไหนอือฮึจากเรื่องของฉลากขอถามเจาะเรื่องแอร์เลยค่ะพี่เอความแตกต่างหลักๆของ
ครับ ครับ
Fixed Speed กับ Inverter น่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิถูกไหมคะที่มันคงที่มากกว่าสำหรับ Inverter กับราคาอะ
ราคาสูงกว่าอยู่แล้วอินเวอร์เตอร์ก็สูงกว่าเพราะเขาเพิ่งมา
อืม ค่ะ ควบคุมอือฮึ
แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ยเขาเรียกที่ปรึกษาต้องศึกษาเรื่องเขาเรียกว่า
ค่ะ
market transformation
ค่ะ
ก็คือ การพัฒนาของตลาดในเมื่ออินเวอร์เตอร์เข้ามาแล้วได้รับความนิยมเพราะนั้นผู้ผลิตก็จะขยับจาก fixed speed ไปสู่ อินเวอร์เตอร์
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อินเวอร์เตอร์ยังเป็นส่วนน้อย
อือฮึ
ฐานของตลาดยังเป็น
อือฮึ
fixed speed
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดอินเวอร์เตอร์ได้รับความนิยมขึ้นฐานมันก็จะเปลี่ยนไปเป็น
จะเปลี่ยนไป
ก็จะเปลี่ยนเป็นอินเวอร์เตอร์
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้น fixed speed ก็จะน้อยลงซึ่งตรงนั้นแหละ SEER ก็จะแพร่หลายมากขึ้นนะครับอีกอันนึงที่ถามเรื่องอุณหภูมิก็คือในเรื่องของอย่างที่พี่บอกว่าในห้องเราเนี่ยถ้าเราใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ย
กระจายมากขึ้นอือฮึ อือฮึ
อุณหภูมิมันค่อนข้างจะนิ่ง
ค่ะ
เพราะคอมเพรสเซอร์มันทำงานตลอดเวลาทำมากทำน้อยก็แล้วแต่อุณหภูมิที่ตั้งแต่ถ้าเกิดเป็น
อือฮึ ค่ะ
fixed speed เนี่ยพออุณหภูมิได้ปั๊บดับเลยปุ๊บอย่างที่เราได้ยินบ่อยๆใช่ไหมพอมันได้ปุ๊บก็เปิดจึ้งขึ้นมาอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ แล้วมันก็เสียงก็หายไปไหม
ใช่แล้วอุณหภูมิภายในห้องมันก็จะสวิงสวิงขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย
อือฮึแต่ถ้าพูดถึงว่าจุดไหนคุ้มกว่าหมายถึงว่าเราจะเลือกแบบไหนคุ้มกว่าพี่เอกคิดว่าเราจะต้องมีคำถามจากคุณผู้ชมเนาะเพื่อจะทำการทดลองให้เห็นชัดๆนี้ถูกไหมคะ
ใช่ๆก็คงต้องเอามาดูกันเอาฉลากมาดูกันเพราะตอน
อือฮึ อือฮึว่าจะคุ้มหรือเปล่าว่าสมมติว่าเราซื้อแอร์แพงกว่า 20-25%
ครับ
จุดไหนเราจะคุ้มทุนมากกว่ากันแล้วควรยอมจ่ายไหมหรือยังไงก็อันนี้ก็ต้องว่ากันเป็นเคสๆไป
ครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ สำหรับช่วงบอกเล่าข่าวไฟวันนี้นะคะพี่เอ๋จะมาอัปเดตกันค่ะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ได้มีประกาศจากทางกฟผ.
ครับ
ถึงเรื่องมาตรการนะคะ การประมูลการรับซื้อไฟฟ้าค่ะจากพลังงานทดแทนนะคะประเภทชีวมวลและชีวภาพก่อนต้องพูดอย่างนี้ก่อนสองอย่างก่อนนะคะ
อา ครับ อา เอา2 อย่างก่อนครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้ขายรายเล็กเนี่ยเขาเสียเปรียบผู้ขายรายใหญ่
ต้อง
เราไปติดตามรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ นายไกรศรี กรรณสูต กรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือ Regulator เปิดเผยว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำเงื่อนไขการประมูลรับซื้อไฟฟ้ารูปแบบ Feed in Tariff Bidding ในส่วนของพลังงานทดแทนประเภทชีวมวลและชีวภาพ และการรับซื้อจะสอดรับกับการกำหนดโซนพื้นที่ของระบบสายส่งที่จะรองรับได้ทั่วประเทศ 3,470 เมกะวัตต์ค่ะเกณฑ์การรับซื้อไฟฟ้าในรูปแบบ FIT Bidding จะแยกตามขนาดกำลังการผลิตเพื่อไม่ให้ผู้ขายไฟฟ้ารายเล็กเสียเปรียบรายใหญ่ และจะประกาศรับซื้อเป็นราคาเริ่มต้นเพื่อการแข่งขัน และจะคัดเลือกจากข้อเสนอโครงการที่เสนอส่วนลดสูงสุดของอัตรารับซื้อไฟฟ้าในรูปแบบ FIT ในส่วนคงที่ก่อน และเรียงลำดับตามส่วนลดที่เสนอจนครบปริมาณตามเป้าหมาย แต่ในหลักการใครที่เสนอส่วนลดราคาค่าไฟฟ้าจากราคากลางที่มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้จะได้รับการพิจารณาก่อนค่ะ และขณะเดียวกันจะคำนึงถึงความพร้อมของระบบสายส่ง และวัตถุดิบของโรงไฟฟ้าแต่ละประเภทด้วย สำหรับศักยภาพระบบสายส่งไฟฟ้าในขณะนี้สามารถรับซื้อได้ 3,470 เมกะวัตต์ ประกอบไปด้วยภาคเหนือ 101 เมกะวัตต์ ภาคใต้ 113 เมกะวัตต์ ภาคตะวันออก 276 เมกะวัตต์ ภาคตะวันตก 703 เมกะวัตต์ ภาคกลาง 470 เมกะวัตต์ กรุงเทพและปริมณฑล 1,800 เมกะวัตต์ ส่วนภาคอีสานระบบสายส่งไม่สามารถรองรับได้อีก จะต้องรอการขยายระบบสายส่งไฟฟ้าให้แล้วเสร็จหลังปี 2560 ไปแล้ว โดยอัตรารับซื้อไฟฟ้า FIT ของเชื้อเพลิงชีวมวล เปิดรับซื้อตั้งแต่ต่ำกว่า 1 เมกะวัตต์ จนถึงมากกว่า 3 เมกะวัตต์ มีอัตราอยู่ที่ 2.39 ถึง 3.13 บาทต่อหน่วย ส่วนเชื้อเพลิงชีวภาพทุกขนาดอยู่ที่ 3.76 บาทต่อหน่วยค่ะ
ตอนนี้เราคิดแค่2เทคโนโลยีก่อน
ค่ะ
ถูกไหมครับชีวภาพกับชีวมวลนะครับการประมูลเนี่ยบางท่านก็อึดอัดใจว่าเอ๊ะมันจะดีหรือไม่ดีจริงๆแล้วมันเป็นการแข่งขันแบบเสรีมัน
กับชีวมวล ค่ะ อือฮึค่ะ
ก็ดี
ก็เพิ่มความเป็นเสรี
เพิ่มเป็นเสรีแล้วก็ไม่ต้องเอาเปรียบกันแหละถ้าราคาถูกกว่าเขารับซื้อแน่นอน
ค่ะ โอเค
นะครับแล้วก็ดูระบบส่งนิดนึง
อือฮึ
นะครับว่าที่ไหนมีที่ไหนไม่มี
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ยังไงก็ต้องศึกษากันต่อไปด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงติดตามสำหรับอิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟยังไงต้องบอกว่าพี่เอ๋เนี่ยจะเอามารายงานให้คุณผู้ชมฟังอย่างแน่นอน ส่วนแพรวก็จะเป็นผู้ได้ประโยชน์เหมือนกับคุณผู้ชมด้วย และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆค่ะสำหรับคอนโดไอเดีโอสาทรท่าพระด้วยนะคะและวันนี้เช่นเคยค่ะพี่เอ๋มีของรางวัลมาแจกเช่นเคยอร่อยมากนะคะขอไปด้วยได้ไหมคะ
อร่อยมาก ได้เลย
<laughs> วันนี้นะคะมี gift voucher มาแจกค่ะสำหรับห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะอะเกฮันค่ะอยู่ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนนั่นเองค่ะมาแจก3รางวัลรางวัลละ 1,500 บาทเลยนะคะคำถามง่ายๆเลยค่ะถามว่าฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ตามฤดูกาลที่วันนี้เนี่ยเราพูดคุยกันไปเนี่ยใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหนง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วรีบโทรอย่างเดียว
3 รางวัลเท่านั้นโทรมาเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงตอบถูกไปอิ่มอร่อยกันแน่นอนค่ะ ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมเข้าไปถามไว้ได้ค่ะที่ Facebook Fanpage ของทางรายการ อิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟนะคะตอบหมดแน่นอนค่ะรวมถึงใครพลาดตอนไหนไปชมตอนไหนไม่ทันนะคะเข้าไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะที่ YouTube นะคะแค่ search คำว่า Electalon TV Program นั่นเองค่ะ
พบกับรายการอิเล็กตรอนชีวิตมีไฟทุกวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยง 40 ถึงเที่ยง 55 ทางททบ 5 แห่งนี้
ค่ะ
อย่าลืมนะครับพลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณตามทันถ้าคุณรู้จริงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above.